วันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับสมการนี้นะครับ ถ้าสมการเริ่มต้นมันเป็นอย่างนี้ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นสมการนี้ยังไง อันดับแรกนะครับ เราก็เริ่มตั้งสมการเริ่มต้นก่อนนะครับปุ๊บเราได้เป็นอย่างนี้ แล้วเรา diff สมการเริ่มต้น เราก็ diff ซ้ำสองรอบก็ diff ไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะครับ พอ diff มาใช่ไหมครับ มันจะได้เป็นแบบพวกอย่างเงี้ยครับ มันจะติดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเป็นแทนเป็น FA ไปเลย พอถ้าเป็น FA ใช่ไหมครับ ถ้าตรงนี้ครับ มันจะเปลี่ยนเป็น A ใช่ไหมครับ มันจะเป็น0ตรงนี้ก็เป็น0ไปหมดเลย 0 0 0 0 0 ฉะนั้น FA มันก็เท่ากับ A 0 diff order ที่1ของ A นะครับ ของ FA นะครับ มันก็จะเท่ากับ A 1 order ที่2มันก็เท่ากับ2 fac A 2 order ที่3มันก็เท่ากับ3 fac A 3นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ A 0นะครับ มันจะเท่ากับแบบ เท่ากับ FA แล้วก็ A 1ก็เท่ากับ diff order ที่1ของ A นะครับ แล้วก็ A 2นะครับ มันก็จะเท่ากับ diff order ที่2ของ FA นะครับ ส่วน2 fac นั่นนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มี2 fac อยู่นะครับ มันจะเป็นที่2พวก2 fac 3 fac ที่มานะครับ คือมันมาจากแบบพอ diff ใช่ไหมครับ พอ diff ไป1รอบ มันจะได้1ตัว พอ diff ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะติดแบบจนแบบสมมุติว่าอยู่ที่แบบพวก A 3กำลัง3เนี้ยครับ ถ้า diff รอบที่1ใช่ไหมครับ มันจะได้เป็น3 A 3คูณกับ x ลบ a ใช่ไหมครับ diff รอบที่2มันคือ3คูณ2ใช่ไหมครับ พอ diff รอบที่3มันจะเป็น3 fac แต่คราวนี้มัน diff ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ อันนี้ครับ คือ diff 2รอบ มันก็คือจะ2 fac แล้วก็คูณกับ a x ไม่ x ลบ a ทั้งหมดยกกำลัง0นะครับ คือไม่มีคูณ แต่พออีกรอบนึงเนี่ย มันจะ dot กับ0มันจะกลายเป็น0แทน เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ได้แค่กับ นี่นะครับ order ที่2ส่วน3 fac a 3นะครับ มันจะเป็น diff order ที่3ของ fa dot กับ3 fac นะครับ อย่างที่บอกครับ3 fac มันมาจากนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอานี่นะครับ a 0แทนเข้าไปเลย a 1แทน a 2แทน แทน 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 เท่ากับสมการนี้นะครับ สมการเริ่มต้นของมันเนี่ยครับ เราก็จะได้เป็นสมการนี้ออกมา มันก็คือสมการนี้นะครับ แต่ผมตัดไอ้ตรงนี้ออก ผมตัดไอ้ตรงนี้ออก มันก็บวก dot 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 นั่นแหละครับ มันไม่มีที่ นะครับ มันไม่มีอย่างเงี้ยครับ ก็คือมันก็บวก dot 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 นั่นแหละครับ มันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ สมการนี้คือสมการเดียวกันนี้นะครับ โอเคนะครับ จบ